มาครับสิครับมาต่อครับนะ ดำส่งหลักฐาน การเลิกลา กับอดีตผัว ให้ตำรวจ คนนี้ฟัง เพราะเหตุใดถึงส่งมาครับสิครับ เดี๋ยวขาหมู จะเล่าเป็นนิทาน ให้กับ FC ทุกคนได้ตาสว่างกัน นะครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ขาหมูพูด เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ ตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ผู้หญิงคนนี้แม่งเหี้ย เชี่ยสุดๆในนิทานเรื่องนี้ ย้ำนะครับเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติไม่มีอยู่จริงนะครับมันเป็นเพียงแค่นิทาน ในอาชญานิยายเรื่องหนึ่ง ทุกคนฟังคงอึ้งครับ กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้ว มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับได้ส่งคลิปหลักฐานทุกอย่าง ไปใส่ร้ายเพื่อนคนหนึ่ง ว่าเพื่อนคนหนึ่ง แอบมีชู้กับผัวตัวเอง แล้วก็ได้ใส่ร้ายใส่ฟาร์มให้ตำรวจคนนี้ฟังว่าผัวชอบตีหม้อพอผัวชอบไปซื้อกินผัวมีพฤติกรรมแบบนี้ใส่ร้ายเพื่อนกับผัวให้ตำรวจฟังช่ำ โอ้โห เพราะอะไรถึง เล่าเรื่องนี้ให้ตำรวจคนนี้ฟัง เพราะจะเอาผัวใหม่เป็นตำรวจ ทำไมต้องไปเล่าให้ตำรวจคนนี้ฟังตำรวจรูปหล่อคนนี้ฟังคะ ทำไมคะ ฮะ ทำไมเธอต้องไปเล่าเรื่องราว เรื่องนี้ให้ตำรวจรูปหล่อคนนี้ฟังคะเพราะอะไรคะเพราะจะเอาตำรวจคนนี้ทำผัวค่ะ เรียกร้องความสงสารค่ะเรียกร้องความสนใจจากตำรวจคนนี้นะคะเพราะอีดำแซะชอบตำรวจคนนี้ค่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าชอบคนที่รู้กฎหมายชอบตำรวจเก่งๆชอบตำรวจที่รู้เรื่องข้อบทกฎหมายเป็นอย่างดีเราชอบเราก็เลยนำเรื่องนี้ไปฟ้องตำรวจคนนี้เพื่อให้ตำรวจนี้สงสารแล้วก็จะเอาตำรวจคนนี้ทำผัวทุย เลว แต่มันเอ๊ะครับ FC ครับ มันเอ๊ะครับเอ๊ะยังไงครับ FC เอ๊ะยังไงครับมาเดี๋ยวจะเล่าให้ทายให้ฟัง คุณตำรวจค่ะ ดูสามีของฉันสิคะ สามีของฉันไปแอบกินกับเพื่อนฉันฉันเสียใจทำไมเขาทำแบบนี้กับฉันฉันไม่รู้ว่าเขาทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรทำไมไม่เห็นอกเห็นใจบ้างลูกก็เสียเรื่องราวยังอยู่ในคดีทำไมต้องทำแบบนี้กับหนูหนูเสียอกเสียใจทำไมถึงทำกับหนูได้หนูทำอะไรไม่ให้เขาไม่พอใจ นะหนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมต้องทำแบบนี้กับหนูไปแอบกินกับเพื่อนรักของหนูนะเพื่อนรักของหนูมันก็เชื่อมันก็เป็นแบบนี้ทำไมต้องทำกันแบบนี้หนูก็หลงหนูสตอครับ เล่นบทเก่งนะมึงอ่ะฮะ แสดงบทเก่งนะมึงอ่ะ นะครับแสดงบทเก่ง ตีละครเก่งไปเป็นดาราไป มึงไปเป็นนักแสดงไป อีสัตว์จะเอาตำรวจทำผัวก็เลยเล่าเรื่องราวนี้ให้ตำรวจคนนี้ฟัง นะระยำไหมครับ ระยำไหมครับผมถามหน่อย ที่นุส่งเรื่องราวเล่าเรื่องราวให้ตำรวจคนนี้ฟังเพื่อให้ตำรวจคนนี้เห็นใจแต่โป๊ะค่ะ โป๊ะค่ะตำรวจไม่เล่นด้วยค่ะ เพราะตำรวจคิดว่า คนดีๆที่ไหน จะมาเล่าเรื่องผัวตัวเอง กับเพื่อนรักตัวเองให้เราฟัง คนดีที่ไหนทำอย่างนี้ ผมถามหน่อยตำรวจเขาเอะใจครับ ตำรวจเขาไม่เอานะครับตอนแรกก็สงสารตำรวจคนนี้ด้วยความที่เขาสงสารก็เลยคุยกับมันดี แต่อีเนี่ยด้วยความที่คิดไปเอง ว่าตำรวจรักกูตำรวจชอบกู คิดมโนไปต่างๆนานา ว่าตำรวจคนนี้นะ แอบรักมันอะไรมัน เหมือนมีใจให้กับมันคือคิดไปเองอ่ะแต่ตำรวจคนนี้เขาด้วยความที่เขาสงสารว่ามันเสียลูกเขาก็เลยแบบพูดจากับมันดีๆพูดจาให้กำลังใจอีสัตว์แต่เขาให้กำลังใจมึงแต่มึงไปคิดชอบเขาอีเวนคิดไปเอง นะครับก็คือส่งเรื่องราวของอดีตผัวกับเพื่อนรักไปให้ตำรวจคนนี้ดูเพื่อให้ตำรวจเกลียดผัวเกลียดเพื่อนรัก แต่โป๊ะจ้า เพื่อตำรวจกับสงสารอดีตผัว กับสงสารเพื่อนรักต่างหาก นะคะ ตำรวจคิดว่า คนดีๆที่ไหนคะเขาจะมาเล่าเรื่องของผัวตัวเองให้คนอื่นฟังนินทาผัวนินทาเพื่อนรัก ให้คนอื่นฟังโอ้ยเจ็บกระดองใจโอ้ยเจ็บกระดองใจอีสัตว์นี่กูเปิดแล้วนะเนี่ย ฮะจริงไหม เลวครับ เลวตัวแม่เลยครับอีนี่ครับในนิทานเรื่องนี้ครับอย่าไปหาเฮ็ดอย่าไปหาทำนะครับอีนี่แผนสูงจะเอาตำรวจคนนี้ทำผัว เพราะตำรวจคนนี้หน้าตาดีแล้วก็เก่งเรื่องกฎหมาย ก็เลยปรึกษาทุกเรื่อง ปรึกษาคุณตำรวจคนนี้ทุกเรื่อง ฮะ เขาไม่ได้รักมึงเขาแค่สงสารมึงว่ามึงเสียลูกอีเวน นะครับเข้าใจกันยัง แต่ตำรวจคนนี้ไม่เล่นด้วย นะ ทำไมเขาไม่เล่นด้วยอ่ะ เพราะเขารู้นิสัย เขาไม่ยุ่งหรอกเขาไม่เอามึงหรอกหน้ามึงยังกระปวก นมก็ไม่ใหญ่ดำก็ดำหน้าก็เป็นหลุมเป็นบ่อ อีเวนไม่สำเนียกตัวเองหลงตัวเอง นะครับ โอ้โหผู้หญิงแบบนี้สิครับเราควรที่จะทำยังไงกันดี ฮะ ผมถามหน่อย เราควรที่จะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ดี กระแลงกระแลง ดัจจริตดัจจริต นะผมถาม FC แม่หน่อยว่าเราควรที่จะทำยังไงกับผู้หญิงคนนี้ดี คนดีที่ไหนครับเอาข้อมูลของผัว ไปกล่าวหาผัวไปใส่ร้ายผัว ตำรวจเขาก็มองออกว่าผัวซื่อๆผัวบื้อๆเขาจะไปทำอย่างนั้นเหรอ แล้วผัวก็ไม่พูดไม่จาเป็นคนซื่อๆตำรวจคนที่มึงโทรไปคุยอ่ะเขาสงสารผัวมึงด้วยซ้ำ ที่มีเมียเลวระยำตำบอลเนี่ยเอาข้อมูลของผัวเนี่ยไปให้ ไปเล่าให้เขาฟังเขาสงสารอดีตผัวด้วย มึงเข้าใจยังหูตาเลยจะเอาตำรวจทำผัวเลยเล่าเรื่องผัวมีชู้กับเพื่อนรักให้เขาฟังเพื่อจะเอาเขาทำผัวอีเวน จริงไหม คนดีๆทำงี้ล่ะคะ ผมถาม FC ทุกคนหน่อยว่าคนดีๆเขาทำกันแบบนี้ล่ะครับ ผมถามแม่พ่อแม่บางปะโอน ทุกๆคน ว่า อีนี่นะครับระยำตำบอลแค่ไหน กับนิทานเรื่องนี้ พิจารณากันเอาเอง ความลับไม่มีในโลกอีดำมึงออกมาตอบกูหน่อยจริงไหม อะ มึงออกมาตอบกูหน่อยจริงไหม ถ้ามึงคิดว่าสิ่งที่กูพูดเป็นเรื่องไม่จริง ออกมาตอบกูหน่อยจริงไหม มึงนี่แม่งระยำตำบอลมึงนี่แม่งเชี่ยตัวแม่เลยนี่ป่ะ ไหนทานเรื่องนี้นะ แม่งโอ้โหเดี๋ยวอีกเรื่องนึงเดี๋ยวเจอกันแป๊บนึงเจอกัน นิทานครับนิทานครับนิทาน